สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นอนุบาล 1สำหรับวันนี้นะคะให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวเด็กขึ้นมาเลยนะคะ วันนี้นะคะเปิดหนังสือเรียน ไปในหน้าที่37ค่ะเราจะเรียนกันในเรื่องของ รู้จักฤดูกาลนะคะ ฤดูกาลในประเทศไทยจะมีทั้งหมดอยู่3ฤดูกาลนะคะก็คือฤดูร้อน จะมีสภาพอากาศร้อนอบอ้าวแสงแดดแรงฤดูหนาวจะมีสภาพอากาศหนาวหนาวเย็นฤดูฝนจะมีสภาพอากาศที่ ชื้นและก็ชุ่มฉ่ำซึ่งแต่ละฤดูกาลจะมีสภาพอากาศที่แตกต่างกันเด็กๆควรแต่งกายและปฏิบัติตนให้เหมาะสมตามฤดูกาลเพื่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บป่วยนะคะ นี่ก็คือ ฤดูกาลทั้ง3ฤดูกาลในประเทศของเรานะคะลูกซึ่งก็จะมีความแตกต่างอย่างที่คุณครูได้บอกไปแล้วนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆระบายสีลงไปในช่องที่เป็นก้อนเมฆนะคะลูก ของภาพฤดูกาลที่เด็กๆรู้สึกชอบมากที่สุดเลยนะคะพร้อมกับบอกเหตุผลด้วยนะคะ เด็กๆลองคิดดูก่อนนะคะว่าเด็กๆชอบฤดูกาลอะไรนะคะ ในรูปภาพก็จะมีฤดูร้อนนะคะฤดูฝนและฤดูหนาว เด็กๆคิดว่าเด็กๆชอบฤดูไหนเอ่ยนะคะ ถ้าชอบก็ระบายสีลงไปพร้อมกับบอกเหตุผลด้วยนะคะว่าทำไมถึงชอบ ใช่ไหมคะ อย่างฤดูร้อนเนี่ย เด็กๆอาจจะชอบเพราะว่า เด็กๆชอบเล่นน้ำใช่ไหมคะ ได้กินของเย็นๆทำให้เราผ่อนคลายฤดูฝนเนี่ยเด็กๆอาจจะชอบเพราะว่าเย็นสบายชุ่มฉ่ำ ชอบเล่นน้ำฝนก็ได้นะคะหรือว่าฤดูหนาว อากาศหนาวเย็นสบายเด็กๆอาจจะชอบนะคะแล้วก็จะมี มันจะมีเทศกาลต่างๆในฤดูหนาวเนาะ ชอบผิงไฟกับครอบครัวนะคะ เด็กๆก็ลองบอกเหตุผลดูพร้อมกับระบายสีลงไปเลยนะคะลองไปทำกันเลยค่ะ เด็กๆคะให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนพัฒนาภาษาไทยขึ้นมานะคะ วันนี้เด็กๆเปิดหนังสือเรียน หน้าที่34ค่ะ เหล่าแมลงตอมดอกไม้ในเอเชียนะคะลูก ค่ะเด็กๆให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนพัฒนาภาษาไทยขึ้นมานะคะวันนี้เราจะเรียนกันนะคะก็คือเหล่าแมลงตอมดอกไม้ในอาเซียนนะคะลูกดอกไม้ก็จะเป็นดอกไม้สัญลักษณ์ของประเทศอาเซียนนะคะมีทั้งหมดอยู่4ประเทศ ได้แก่ ประเทศแรกนะคะ บรูไนนะคะ ดอกของเขาก็คือ ดอกซ่านชวานะคะลูก ต่อไปประเทศลาวก็คือดอกจำปาลาว ประเทศสิงคโปร์ก็คือดอกกล้วยไม้ แล้วก็มาเลเซียก็คือดอกชบาแดงนะคะลูก ลากเส้นตามรอยปะ ให้แมลงมาตอมดอกไม้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ลากตามรอยปะเลยค่ะ ให้ผึ้งมาตอมดอกไม้ ให้ผีเสื้อมาตอมดอกไม้ แบบนี้ค่ะ เมื่อเด็กๆลากเสร็จแล้วก็อย่าลืมระบายสีรูปภาพให้สวยงามด้วยนะคะ ลองไปฝึกทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลและเด็กๆชั้นอนุบาล 1สำหรับใบงานกิจกรรมศิลปะของเราวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเตรียมใบงานรูปภาพแบบนี้ขึ้นมาเลยค่ะ ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพฤดูที่ชอบ เด็กๆชอบฤดูไหนเอ่ยในกิจกรรมที่แล้วมานะคะ ก็เด็กๆก็ได้เลือกทำไปแล้ว เด็กๆก็ต้องมาเลือกในกิจกรรมศิลปะอีกนะคะ ว่าชอบอันไหน มีฤดูหนาว ฤดูร้อน และฤดูฝน สำหรับของคุณครูนะคะ ชอบฤดูหนาว เพราะว่าอากาศจะเย็นสบายใช่ไหมคะ แล้วก็ชอบกิจกรรมเวลา ฤดูหนาวเนี่ยกิจกรรมก็คือ ชอบผิงไฟ อย่างบ้านเราก็จะมีการเผาข้าวหลามใช่ไหมคะ ก็เป็นการ กิจกรรมที่พูดคุยกันในครอบครัวนะคะ ลูกให้เวลากับครอบครัว ออกมาผิงไฟนอกบ้าน ได้พูดคุยกันสนทนากันนะคะ สร้างความอบอุ่นให้กับครอบครัวนะคะ ลูก นี่ก็คือกิจกรรมในฤดูหนาว เด็กๆชอบไหมคะ หรือว่าเด็กๆอาจจะชอบฤดูร้อน เพราะว่าชอบเล่นน้ำก็ได้นะคะ เล่นน้ำคลายร้อน หรือว่าชอบฤดูฝน เพราะว่าชอบเล่นน้ำฝนนะคะลูก เด็กๆลองไปคิดดูนะคะ แล้วระบายสีลงไปเลยค่ะ